สำหรับขวัญใจวัยรุ่นนะคะ ตลอดกาลจริงๆนะ กับเจ้า Toyota Vios คันนี้นะคะ ได้รถบ้านสวยๆนะคะ เป็นเครื่องยนต์ 1.5 ตัว E ปี 2013 ค่างวดผ่อนเริ่มต้นที่ 4 ใบเทาเท่านั้นนะ ใครที่ตามหาอยู่นะคะ ต้องที่นี่เลย SP Car 186 เสรีไทย 64 ช่องทางการติดต่ออยู่ที่ด้านบนนะคะ ตามนี้ได้เลยมีแอดมินคอยตอบคุณลูกค้าตลอดเลยนะสำหรับคันนี้นะคะ ใครที่อยากได้จะบอกว่าราคาไม่ถึง 200,000 แล้วนะคะ กับรถที่เป็นพระเอกตลอดกาลนะ คันนี้ได้ในส่วนของตัวกระจังหน้าโครเมียม 3 ชั้นสวยๆนะ โลโก้โตโยต้ามีมาให้เรียบร้อย ไฟหน้าแบบ multi-reflector นะคะ และที่สำคัญคันนี้เขาจัดทรงลงล้อให้แล้วเรียบร้อยนะ เปลี่ยนล้อแม็กมาให้แล้ว เครื่องหมาย VVTi ข้างตัวรถไฟเลี้ยวที่แก้มด้านซ้ายด้านขวาของตัวรถนะคะ ภายในเป็นเบาะผ้าสวยๆ แบบนี้เลย เดิมทุกจุดเดิมโรงงานนะคะ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของตัวเครื่องเสียงนะ CD FM AM เชื่อมต่อบลูทูธเล่นได้ แอร์เป็นแอร์อนาล็อก เกียร์ออโต้แบบขั้นบันได กระจกมองข้างพับไฟฟ้าปรับไฟฟ้านะตัวนี้นะคะ ห้องโดยสารกว้างๆ สวยๆ นั่งได้จริงนะคะคันนี้บอกเลยสภาพเบาะนี่ดีเนียบมาก คันนี้เลขไมล์อยู่ที่แสนปลายๆเท่านั้นนะคะ ไม่ถึง 200,000 นะ กับราคานี้นะ อย่าคิดนานตัวนี้ตัวหายากนะคะ ตัว E โลโก้ Vios อยู่ด้านหลังสวยๆ แบบนี้เลย ไฟหน้าไฟท้ายใสๆ สวยๆ นะคะ 195,000 ซื้อสดจบราคานี้ได้เลยนะ หรือว่าถ้าใครจะจัดไฟแนนซ์ก็จัดได้เหมือนกันค่างวดผ่อนเริ่มต้นที่ 4,000 บาทตามที่แจ้ง ใครที่หาอยู่อย่าลืมช่องทางการติดต่อด้านบนมารับรถกลับไปค่ะ